สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พบกับผมวุฒิ ออนทัวร์กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สนามบินของจังหวัดตรังนะครับ มารอรับผู้โดยสารนะครับที่มาจากกรุงเทพนะครับ มาลงเครื่องที่สนามบินตรังนะครับ แล้วก็เดินทางไปสู่ ปากเมงนะครับ ลงเรือที่ ท่าเรือปากเมงไปเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะครับ เสียงเครื่องสแกนเนียนะครับหนึ่งหนึ่งสามนะครับ โคตรเพราะนะครับ เรามาแอบดูคนขับรถนะครับว่าทำอะไรกัน ระหว่างรอลูกค้านะครับ รอเล่นโทรศัพท์นะครับ ระหว่างรอลูกค้านะครับนอนเล่นโทรศัพท์ฆ่าเวลาไปก่อนนะครับ มากันสองบัสนะครับวันนี้นะครับ รอลูกค้ามาจากกรุงเทพนะครับ มาลงเครื่องที่สนามบินตรังนะครับ ข้างในสะอาดกริบนะครับ ภายในรถนะครับ นี่ทีมงานวิสิทธิ์ทัวร์นะครับ เสื้อแดงก็ประจำคันนี้นะครับเสื้อแดงประจำคันเบนซ์คันนี้นะครับ อืม น้องซีนะครับ เสื้อขาวก็อยู่คันสแกนเนียนะครับ ชื่ออะไรแล้วนะ ผมครับ เออชื่อพลครับ อยู่กันจนจำไม่ได้แล้วครับ รอบนี้นะครับก็ลูกค้าสองบัสกับสามตู้นะครับ ไปเกาะหลีเป๊ะนะครับ ครับตอนนี้เครื่องบินของเอเชียนะครับก็ได้ ลงสู่สนามบินตรังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็นั่งรอลูกค้านะครับ ลูกค้าจะเดินออกจากสนามบินนะครับเอากระเป๋าเอาสัมภาระมาเก็บที่รถนะครับ เราก็นั่งรอกันเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าเรามากันแล้วนะครับตอนนี้กำลังทยอยกันขึ้นรถนะครับ ออกจากนี่ก็มุ่งหน้าไป ปากเมงนะครับ ไปท่าเรือปากเมงแล้วก็ไปลงเรือไปเกาะหลีเป๊ะสตูลนะครับ และทางรถบัสเราจะวิ่งไปรับในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับรับจากปากบารานะครับไปส่งที่สนามบินหาดใหญ่กลับกรุงเทพนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับก็ มีสองบัสกับสามตู้นะครับ ลูกค้าก็กำลังทยอยกัน ออกมาจากสนามบินนะครับ ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่รอลูกค้ามากันครบหมดนะครับ คันนี้ก็เป็นรถตู้ของน้องหนึ่งนะครับ น้องหนึ่งรถตู้เช่าตรังนะครับ ลูกค้าก็มาขึ้นรถกันครบหมดนะครับ ตอนนี้เก็บสัมภาระเป็นที่เรียบร้อย ก็พร้อมเดินทางออกสู่ ท่าเรือปากเมงนะครับ แล้วก็ลงเรือสู่เกาะลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะครับ ไปกันเลยครับ